นะครับ อันนี้ก็เป๋นลักษณะของโก๋นผึ้งนะครับ นี่ เปิ้นเลี้ยงไว้ในบ้านข้างบ้านเลยนะครับ นี่หันก่อ อันนี้ประมาณสักหลายโก๋นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมานับหื้อผ่อเนาะ อันนี้เป๋นโก๋นต๋าล อันนี้เป๋นโก๋นต๋าลนะครับ นี่ โก๋นต๋าลนี่บ่เข้าเตื้อนะครับ อันนี้เป๋นโก๋นต้นต๋าลนะครับ นี่โก๋นตี้สอง อันนี้เป๋นฮางเก่านะครับ ของปี๋แล้วนะครับเนาะ ไม้นี่ต้อง ด้านบนต้องไม้หนาๆ หน่อยนะ ถ้าบ่หนาบ่ได้มันฮ้อน เวลาผึ้งติดมันจะยั่วนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่หลอ เดี๋ยวประมาณสักติ๊ดหน้า เดี๋ยวมาทำในเรื่องของนี่กั๋น นี่ก็เตรียมโก๋นผึ้งนะครับ นี่ เปิ้นเวลาไปทำโก๋นผึ้งก็จะต้องมีตั๋วตี้หันก่อครับ ผึ้งมาเกาะ ตัดปากโก๋นนี่แบบเหลี่ยมขนาดเลย นี่นะครับ อันนี้เป๋นผึ้งโพรงนะครับ บ่ดุนะครับ นี่ ไม้นี่ก็ต้องหนานิ้วเนาะ ประมาณหนาประมาณนิ้วนึ่ง แล้วไว้ตี้ฮ่มนะครับ แต่ถ้าไว้ตี้นั่นก็ต้องมีนี่หน้อย มีหยังมาปกหน้อยนะครับ นี่ ด้านข้างนี่ก็จะเป๋นในเรื่องของก๋านยา เปิ้นจะใจ๊ขี้วัวนะครับเนาะ นี่ยาแนวนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของผึ้งเนี่ยมันชอบ ในพื้นตี้ตี้บ่มีสารเคมีนะครับเนาะ นะครับ พ่นยงพ่นยาเนี่ยบ่ชอบเลย หันก่อ มันจะเข้าไปเรื่อยเลยเนี่ย ลืบๆ เล็กๆ น้อยๆ เข้าหมดนะครับ นี่ จะมีด้านข้างนี่แหมนะครับ นี่ ด้านข้างนี่ก็เข้านะครับ อันนี้เป๋นเนี่ย เป๋นตี้อยู่อาศัยของผึ้งโพรงนะครับเนาะ เลี้ยงใก้บ้านใก้จองก็ได้นะครับ มันบ่เหมือนผึ้งหลวง หรือว่าต่อหัวเสืออย่างนี้ยังเป๋นคนละอย่างกั๋นนะครับเนาะ โก๋นนี่ก็ได้ประมาณสัก 10 กว่าขวดนะครับเนาะ ถ้าขายขวด 250 ก็คูณประมาณ 2,000 ป๋ายนะครับ ต๋อนนี้มันก็จะเริ่มวางกั๋นหน้านี่ไปแหม 2-3 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ไม้นี่ก็สามารถใจ๊เศษไม้ได้นี่ หันก่อ แต่ถ้าดีๆ เอาเป๋นไม้แผ่นเดียวเลยนะครับ นี่ ไม้แผ่นเดียวนี่จะดีตี้สุดนะครับ ในก๋านทำ นี่ อันนี้ก็เป๋นโก๋นต๋าลนะครับ นี่ อันนี้เป๋นโก๋นต๋าล อันนี้ก็เป๋นราคานะครับ 400-500 นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับเนาะ ตกแต่ง เดือนรอบนี้จะหล่อนะครับ ทำก๋านตี้เตรียมนะครับเนาะ เนี่ย ลองดูวางไว้ข้างบ้านข้างจอง อันนี้ก็จะเป๋นแถมอันนึ่งนี่ นี่ก็เศษไม้ น่าจะเป๋นไม้สา ไม้หยังสักอย่างนี่ครับเนาะ อันนี้บ่เข้าเตื้อ เดี๋ยวต้องมาเผา มาเตรียม แล้วก็เอาฟีโรโมนใส่ ฟีโรโมนก็คือเป๋นตั๋วล่อนะครับเนาะ ตั๋วล่อผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นไม้อัดนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม้อัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำเป๋นโก๋นผึ้งนะครับเนาะ นี่